อ่าน้ำต้นนะครับ
ครับผมโอเค
อ่าน้ำตัวแล้ว
ครับผมทวนกกรรมนาครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
ร้อยสามสิบครับ
อ่า มาสอบครั้งแรกเกินไปเท่าไหร่เนี่ย
ปอนจุดเจ็ดครับ
ปอนด์เจ็ดนะ ไปลดมาแป๊บเดียวเองทำไมน้ำหนักมันหายไปไวจัง
ก็ร่างกายดีครับ
เออเป็นน้ำหนักสบายๆ
ครับผม
เราคุมมาก่อนหน้านี้กี่โลแล้วครับ
ก็คุมสามสี่โลเนี่ยครับ
คุมมาสามสี่โลนะ คิดว่าถ้ากลับมาได้ชกต่อเนื่องนี่ชกได้ต่ำสุดเท่าไหร่
ต้องดูไฟต์นี้ครับ ถ้าไฟต์นี้ต่อยมีแรงก็ร้อยยี่สิบหกทำได้อยู่ครับ
เออ เออ นะครับ วันนี้ร้อยสามสิบเจอกับ
ครับ ใช่ครับ
ชัยนะ เคยเจอกันมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเลย แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ ตามลูกพี่สั่งครับ
อืม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนี่ฝีมือไปเรื่อยหรือว่าเดินไปเรื่อย
เราก็ต้องเดินครับไป
เออ
ไงเราเป็นรองเนี่ย
เออ เราไปเล่นฝีมือเขาไม่ได้
ไม่ไม่ ไม่ชนะขาดเราแพ้แน่นอน
อ่า
อุดครับ
ก็ดูแล้วว่าบรรยากาศนี่ถ้าเราทำไม่ขาดนี่
ครับ
ชนะยาก
ครับเตรียมใจไว้แล้วครับ
ดูจากน้องๆที่ผ่านมาแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้เราต้องเดินเต็มที่เลย
ครับผม
แล้วกลับมาสองไฟต์เป็นไงบ้างครับ
ก็เสมอไฟต์หนึ่งชนะไฟต์หนึ่งครับ
อ่า ชนะกลับมาไฟต์แรกก็ชนะ แล้วก็กลับมาเสมอล่าสุด เสมอใครนะล่าสุด
เราจันบานครับ
อาจารย์บานนะคิดว่าไงวันนั้น
โอ้ผมคิดว่าเราชนะครับมวยผมทำแตกกรรมการรีบจับ
เออ เพราะว่า เออ
รีบจับดูเลยอะเลือดยังไม่ทันไหลเลยครับผมอยากจะถามอยู่กรรมการ
เออ คือกรรมการก็ตกใจง่ายไป
ครับไม่มีความมาตรเป็นมาตรฐานนะครับ
เอออ้าวก็ดูว่าเราวันนี้พลาดไม่ได้เลย
ครับต้องเอาให้ขาดอย่างเดียว
เพราะ เออ แล้วเราเขามีอะไรน่ากลัวบ้างกับชัยเนี่ยดูมาละ
อืมน่ากลัวแต่ราคาน่าเสื่อเนี่ยครับ
อืม คือเรื่องอาวุธเรื่องฝีมือเนี่ยไม่กลัวแน่
ครับผม
กลัวแค่บรรยากาศนะครับ แต่เราก็เดินสุดอยู่แล้ว
ครับผม
หวังว่าวันนี้เซียนจะอยู่เข้าข้างเรา
หวัง
<laughs> อ้าวแล้วไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับจากไฟต์ที่แล้ว
โอ้ไฟนี้ซ้อมนานครับ เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนเลยนะ เพราะล่าสุดชกเดือน
ที่แรกรายการเพราะว่าให้จ่ายวันที่สิบเอ็ดครับ
อืม
แล้วก็เลื่อนมาสิบเจ็ด
อ๋อแล้วก็
เลื่อนมายี่สิบสี่วันนี้ยี่สิบห้าครับ
เออเออ แล้วก็เลื่อนมาปลายเดือนเลย
ครับผม
อ่าสรุปได้ชกสิ้นเดือนเลย ก็เท่ากับว่าซ้อมเป็นเดือนเลย
ครับผม
นะครับผู้บังคับซ้อมที่กกปนามีใครบ้างตอนนี้
ก็มีเอ่อคลองศึกครับ
ครับ
ชื่อติคิวครับ
อืม
แล้วก็น้องๆปั๊ม
ครับผมก็ช่วยกันตามปกติเลยอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ ยี่สิบเก้าครับ
คนจังหวัด
สามสามครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่แล้วครับ
ถ้าปล่อยก็หกสองหกสามครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวย
ก็เป็นมวยเข่าครับ
อืม มวยเข่าเดินปั้มตี
ครับผม
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบแปดครับ
เราชกมวยมากี่ร้อยแล้วก่อนหน้านี้
โอ้ ถ้านับแต่เด็กก็ไม่สองร้อยขึ้นครับ
เอออ่ะฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ครับผมทวนกกรรมนาครับ วันนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
อืม ขอให้บรรยากาศเข้าข้าง
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับใช่ผมสาวต้อยไปเลยครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
เอออ่าแล้วสามสิบครับ
มาสอบเกินไป
จุดสาม
จุดสามนะน้ำหนักนี้เราต้องคุมกิโลเนี่ย
ครับผม ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสองสามโล
ครับประมาณ
สบายสบายๆเอาเป็นว่าน้ำหนักนี้ยังไม่มีปัญหา
ครับผม ครับผม
ชกได้ต่ำสุดเท่าไหร่เรา
ก็เนี่ยแหละสามสิบ
เออ แล้ววันนี้เจอใครครับ
อ่าเจอทวนกกรรมนา
เจอทวนนะ เคยเจอกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
เขาเพิ่งกลับมาสองไฟต์ได้ดูไหม
ก็ก็ดูดู
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็จะมีสอง
เออมีศอกมีลูกตื้อ แล้วเราจะแก้ไงดีเจอมวยเดินตื้ออย่างเงี้ย
ก็ติดตามดูดูบนเวทีเลยครับ
เฮ้ยโหเตรียมมาแล้ว ไม่บอกเหรอ
ครับผม
<laughs> ซ้อมที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ BCK ยิมครับแปดริ้ว
ผู้ปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็ก็มีหลายคนอยู่ครับอยู่ในค่าย
หลายคนอยู่นะไฟต์นี้เก็บตัวกี่วันเนี่ย
ครับ ก็สองสามอาทิตย์ก็ได้
สองสามอาทิตย์นะ ล่าสุดเราเจอใครมานะ
เจอเอ่อเอ่อยอดลองไทย
อ่า เป็นไงวันนั้นเจอพี่เขา
อ่า แพ้คะแนนไป
ก็ หาทางกลับบ้านไม่เจอ
อืม
พี่เขาเก๋าอยู่นะ
ครับ
เออเอาวันนี้เรามาแก้ตัวที่นี่
พลาดโดน
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับอ่ายี่ห้าครับ
คนจังหวัด
อ่าพังงาครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
อ่าหกสิบสามครับหกสาม
พื้นเพเราเป็นมวย
จังหวะ
ฝีมือนะข้างซ้ายหรือขวา
ครับผม อ่าใช่ขวาครับ
สูงร้อย
อ่าร้อยเจ็ดสิบพอดี
เราชกมวยมากี่ร้อยล่ะ
ถูกบอกไม่ถูกอะ
ขอบคุณ ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยวันนี้
ครับผมวันนี้ฝากพี่น้องแฟนมวยและทุกแฟนมวยทุกที่ทุกจังหวัดนะครับอ่าที่เชียร์และเป็นกำลังใจครับผมวันนี้ชัยเต็มที่หน่อยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ